ต้องกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะคะ ที่เอ่อเรียนถาม ความเป็นมาของท่านครูบา เพราะว่าเอ่อ ถ้าสมมุติว่า เอ่อครูบามาจาก ทางภาคใด เอ่อ สายแต่ละสายในการทำกรรมฐานเนี่ย ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน โยมก็จะ มีความเข้าใจในคำตอบที่ท่านครูบา อาจจะให้คำตอบกับ กับโยมนะคะ แล้วโยมก็จะได้มาปรับใช้ เท่าที่โยมจะมีความสามารถนะคะ ก็คงจะไม่เป็นการ ล่วงเกินท่านครูบานะคะ ในการสอบถาม ความเป็นมาของท่านครูบานะคะ แล้วก็อาจจะมีการสอบถามเป็นระยะระยะตามประสานะคะ คนที่ ยังมีข้อสงสัยในการ ปฏิบัติธรรมหรือว่าในความคิดความอ่านทางธรรมนะคะ ทีนี้ ในคำถามที่โยมมี หลาย หลายเรื่องนะคะ แต่ว่าขอยกคำถามที่โยม เป็นคำถามแรกๆของชีวิต เลยทีเดียวนะคะ ก็คือ ใน ช่วงหลายปีก่อนเนี่ยนะคะ โยมเอ่อ เอ่อมีสภาวธรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาทำให้โยมรู้สึกประหลาดใจ เอ่ออย่างมากนะคะ เมื่อสักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว คือเอ่อโยมทำงานอยู่เนี่ย แล้วก็มักจะมีการประชุม ทีนี้เวลาประชุมเนี่ย ในวันหนึ่งเนี่ย โยมเห็น คนที่เขานั่งข้างหน้าโยมนะคะ ในวงข้างหน้าเนี่ย เอ่อมีแต่คนผมงอกทั้งนั้นเลย โยมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเหมือนกับภาพเป็นจำจำนวนคนมันเยอะไงฮะ ที่เห็นผมงอกมานั่งรวมกันอย่างนี้ โยมก็คิดในใจ เอ๊ะ เราจะต้อง เอ่อ ทำงานจนผมงอกอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนั้นก็ผ่านไปนะคะ แล้ว เอ่อ เป็นเดือนเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็มีการประชุมอีก เนื่องจากว่า เอ่อ เป็นบริษัทที่มันมีบริษัทหลายบริษัทเขาเรียกมาประชุมกัน คราวนี้เนี่ยจะมีคนรุ่นหนุ่มสาว ยี่สิบ กว่า สามสิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนแก่เหมือนกันแต่ว่าเขานั่งอยู่ตรงจุดไหนก็กระจายกันอยู่แต่ว่าภาพรวมที่เราเห็นเนี่ยเป็นคนหนุ่มสาว โยมไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ดีๆมันผุดขึ้นมาจากภาพที่เราเห็นว่า คนพวกนี้เอ่อ จะต้องตายกันหมด เออตกใจเหมือนกันอันนี้ครั้งที่สองนี่จะจะตกใจหน่อยนะคะ คือ แล้วก็พอครั้งที่สามก็ต่อมาอีกไม่กี่วันฮะคือโยมขับรถบนทางด่วนแล้วก็ มีรถที่วิ่งไปก่อนหน้าโยมนะคะแล้วก็เอ่อโยมก็ขับรถไป มันก็ขึ้นมาอีกฮะเป็นความคิด ไม่เคยคือเหมือนกับเรามีความนิ่งอยู่แล้วมันก็ผุดขึ้นมาเองก็บอกว่า คนพวกนี้เอ่อกำลังวิ่งไปสู่ความตาย โยมก็เออนี่คุยอยู่นี่ยังรู้สึกขนลุกขนชันนะแล้วก็มีเอ่อ เอ่อสภาวะธรรมอื่นๆอีกนะฮะแต่ว่า โยมจะกราบเรียนถามว่าอันนี้คือ เกิดอะไรขึ้นกับตัวโยมนะคะ แล้วก็ โยมควรจะทำอย่างไร ให้ได้ใช้ประโยชน์จากสภาวะที่โยมได้ได้ได้พบ นะคะที่จริงโยมก็เคยมีคำถามอันนี้ กับบางท่านอยู่แต่ว่า คำตอบเนี่ยยังทำให้โยมหยุด หยุดไม่ได้ในการที่จะค้นหาคำคำคำตอบอีกนะคะ ค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่มันเกิดกับตัวโยมแล้วก็ เอ่อมีความสนใจ อยากจะถามครูบาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
จากที่ได้ฟังคำถามมานะ จับหลักๆอยู่ สามประเด็น อย่างแรก เราไปประชุมแล้วเราเห็นผู้อื่น เห็นผู้อื่นมีผมขาวมีผมงอกขึ้นมา เรารู้สึกสังเวชนะ ว่าเกิดคำถามกับตนเองว่า เราจะต้องทำงาน ไปตลอดชีวิตเลยอะ แล้วในที่สุด ความเป็นชีวิตของเราอยู่ตรงไหน ในคำสอนเนี่ยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย การที่เรามองภายนอกนะ แล้วเราน้อมเข้ามานะท่านว่าเป็นโอปนยิโก คือน้อมสิ่งภายนอกนะเพื่อมาสอนใจของตนเอง เราเห็นผู้อื่นผมขาว ใช่ไหม อันนี้มันก็เป็นความจริงอยู่แล้ว พอทุกคน มันดำได้มันก็ขาวได้ อาตมามีประสบการณ์อยู่อย่าง ช่วงที่อาตมาศึกษาพระอภิธรรมอยู่ที่วัดศรีสุดาราม ก็อาตมานะ เป็นเด็กหนุ่มคนเดียวนะ ที่จะคอยช่วยงานทุกอย่าง ภายในมูลนิธิเนี่ย อาตมาทำงานนะโยม อาตมาก็เห็น ทุกคนสิ่งแวดล้อมภายในรอบตัวของอาตมา มีแต่ผู้สูงวัยทั้งนั้น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ทั้งนั้น ไอ้สภาวะตรงนี้ที่อาตมาเห็น ก็คล้ายๆกันคือ พอเราเห็นคนที่ผมขาวนะ ใจรู้สึกเรามันสังเวช อืม ถามกับตนเองอยู่เหมือนกันว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้เหรอ ครั้งพระพุทธกาลใช่ไหม สมัยพระพุทธเจ้า ท่านก็เห็นความเจ็บ เห็นความแก่ เห็นความตาย พอท่านเห็นอย่างนี้ท่านทำยังไงต่อ ท่านก็ไม่ปรารถนาที่จะได้มันมาอีก แต่ทีนี้การที่เราเห็นเนี่ย ท่านว่าให้น้อมสู่ภายนอกเข้ามาสู่ใจในตนเอง เอาสิ่งรอบตัวนั่นแหละเอามาสอนใจตนเองให้มันเป็นธรรม เพราะภายนอกเนี่ยมันเป็นธรรมะอยู่แล้ว ก็คือสิ่งที่มี สิ่งที่ตั้งแล้วก็สิ่งที่ดับ อืม พยายามมองให้เห็นให้ใจเรา เห็นถึงความไม่เที่ยงเหมือนกัน ถ้าเราเห็นอย่างนี้ได้ ถ้าเราเห็นใจที่มันไม่เที่ยงได้ นะ เราเห็นภายนอกแต่เราน้อมเข้ามาสู่ธรรมภายในของตนเอง อันนี้ไม่ผิด ท่านว่าเป็นโอปนยิโก ก็เหมือนกันนะ การปฏิบัติธรรม คำว่าพระนิพพานเนี่ย เราก็ต้องน้อมมานะ ให้ใจระลึกอยู่คำว่านิพพานบ่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าใจระลึกถึงอยู่ความตายถึงพระนิพพาน มันก็จะไม่ประมาทในวัย จะผมขาวผมดำผมสีน้ำตาลแล้วแต่ อันนั้นเป็นเรื่องของวัตถุธาตุ นะ มันเป็นเรื่องของสังขาร ที่มันต้องเปลี่ยนไป แต่ว่าเราเนี่ยให้มองมาที่ใจของตนเอง ว่าใจของเราเนี่ยมันเป็นยังไง บุญกุศลความดีเรามากพอหรือยัง นี่สำคัญนะ ถ้ายังไม่พอเราก็ต้องทำให้มันมากขึ้นมากขึ้น จนที่มันไม่มีบุญ จนที่มันคำว่ามันเหนือบุญเหนือความดีนะ นี่คือศาสนาพุทธที่สอน อาศัยบุญอาศัยความดีแต่ไม่ยึดติดไม่ยึดถือมัน นะ นี่คือการที่เราได้มาเห็นใจตนเอง อืมแล้วต่อมาอย่างที่สอง ที่โยมถามมา การที่เราเห็น คนหนุ่มคนสาว ทุกคนล้วนไปแก่ต้องไปเจอแต่ความตายทั้งนั้น อันนี้มันเป็นความจริงนะ ในเมื่อมีชาติคือว่าความเกิด มันก็ต้องมีชรา มีความแก่เป็นธรรมดา แล้วก็มีความเจ็บไข้คือพยาธิเนี่ยเป็นธรรมดา ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีความ โศกะปริเทวทุกขโทมนัส คือความไม่สบายกายทั้งความไม่สบายใจ ความพลัดพรากเนี่ย มันเป็นธรรมดา มันเป็นทุกไปมันพบเจอกันทุกคน จะเป็นเด็กหนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ มันก็ต้องตายในที่สุดทุกๆคน ไอ้เราที่เราเห็นตรงนี้ทุกคนล้วนไปความตายนี่มันแน่นอน สัตว์ทั้งหลายพระพุทธองค์บอกว่ามีความตายเป็นที่สุดนะ ทุกคนมีความตายเป็นที่สุดรอบนะ เพราะมันมีเหตุของความเกิดอยู่มันมีเชื้อของความเกิดอยู่ และสิ่งใดที่มันเกิดนั้นมันไม่ดับมันไม่มี มันต้องดับทุกๆอย่าง จะเป็นวัตถุธาตุจะเป็นกายจะเป็นเวทนาจะเป็นจิตจะเป็นธรรมเนี่ยมันต้องมีความดับเป็นธรรมดา อ่าอันนี้เราถ้าเราไม่สนใจนะ มันก็มีความดับของมัน แต่ถ้าเราสนใจใช่ไหมเราก็จะได้สติขึ้นมาเขาเรียกว่า เห็นตามความเป็นจริง ว่ามันมีเกิดมันมีดับเป็นธรรมดา เมื่อใจเราเห็นอย่างนี้แหละเราก็น้อมนะใจเราสู่ดวงธรรมได้ เราเองก็มีความตายนะโยม มันนี้ก็เป็นไปได้ อย่าประมาท อาตมาไม่เคยประมาทนะยิ่งอาตมาปฏิบัติธรรมนะ แต่อาตมาก็ไม่กลัวนะโยม ความเจ็บไข้ความตาย อาตมาไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวเลยเพราะว่าอะไรโยม เพราะใจมันเห็นอย่างนี้ตลอดเวลา ไอ้สิ่งที่เราบำเพ็ญเพียรสร้างความดีนะ ถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้มันทำไม่ได้หรอกโยม ที่มันทำที่มันภาคเพียรที่มันขยันที่มันทุ่มเทให้กับศาสนาเนี่ย เพราะว่าสิ่งเนี่ยเราเนี่ยคือความตายนะมันเกิดกับใจ คือเห็นสภาวะที่มีแต่ความดับความดับความดับอย่างเดียว อันนี้คือใจมันเห็นอยู่อย่างนี้ แล้วใจมันก็แล่นสู่มุ่งสู่พระนิพพานเลย มันเลยมีกำลังที่ดี ดังนั้นการที่เราเห็น เราเห็นผู้อื่น อันนี้คือยังไม่ใช่เป็นธรรมนะโยม แต่เราต้องน้อมมา น้อมความหนุ่มความสาวทุกคนนะที่เราประสบพบเจอ ที่เราได้สัมผัสทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตาม ถ้าเกิดเราน้อมเข้ามาสอนใจตนเองให้เป็นธรรมได้นะก็ถือว่ามันเป็นการเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมชื่อว่าเห็นพระตถาคตใช่ไหม และธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติสิ่งที่เป็นความเป็นจริงอยู่แล้ว ความเป็นจริงความที่เป็นอยู่แล้วคือเป็นธรรมะ สภาพของธรรมะก็คือมีความเกิดมีความตั้งมีความดับมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมะไม่ใช่คำพูดนะโยมธรรมะไม่ใช่คือความพูด ไอ้สิ่งที่เราพูดกันมันไม่ใช่ธรรมะแต่ธรรมะคือเป็นสภาวะเฉยๆแล้วเราจะไปรู้สภาวะเฉยๆได้ไงเราต้องมีสติมีสัมปชัญญะเข้าไปรู้สึกเข้าไปรู้จักกับมัน ถึงจะเป็นธรรมในใจของเรา <coughs> อันนี้อย่างที่สามที่โยมถาม แล้วโยมขับรถอยู่ ใช่ไหม แล้วมีคนมาขับผ่านหน้าโยม โยมเห็นว่าทุกคนเนี่ยแล่นไปสู่ความตาย อืม ไอ้การที่เราไม่ได้ปฏิบัติหรือว่า ไม่ได้เจริญสมาธิเนี่ยที่โยมบอกนะ มันผุดขึ้นมาในใจ อันนี้มันเป็นโดยปกติของจิตนะโยม จิตมันนึกจะคิดมันก็คิดขึ้นมามันเห็นอะไรมันก็คิดขึ้นมา มันจะคิดในทางกุศลก็คิดได้คิดในทางอกุศลมันก็คิดได้ อ่ามันจะปรุงแต่งไปทางบุญทางบาปมันก็คิดได้ อ่าดีชั่วมันก็อยู่ที่จิตของเรา เราไม่ปรารถนาธรรมชาติของมันมันก็โผล่ขึ้นมาให้คิดให้เราเห็น ใช่ไหม มันจะโผล่ขึ้นมาจิตมันเราคิดว่ามันก็คิดดีบ้างปรุงแต่งไปฝ่ายกุศลบ้าง อ่าปรุงแต่งให้เป็นธรรมบ้าง อ่าปรุงแต่งไม่เป็นธรรมบ้างนี่คือธรรมชาติของจิตของมัน มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วแวบขึ้นมาแป๊บหนึ่ง แล้วทุกคนล้วนไปสู่ความเล่นไปสู่ความตายเนี่ยมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีก มันเป็นปกตินะโยมเป็นธรรมดาของธรรมชาติอันนี้คือ เป็นความรู้สึกนึกคิดนะโยม ไอ้ยังไม่เป็นสภาวะธรรมนะอันนี้คือก็คือถ้าเป็นสภาวะธรรมเนี่ย มันต้องเห็นความเกิดมีเห็นความดับ อืมแล้วเราเห็นแล้วเราจะหมดความสงสัยนะ จะไม่มีคำถามอะไรภายในใจ ก็คือสภาวะธรรมมันมีคำตอบอยู่ในตัวอืม ใช่ไหม มันจะมีคำตอบอยู่ในตัวเพราะมันมีความเกิดความเกิดและความดับ มันอยู่ในตัวของมัน ถ้าเรามีสติมีการระลึกเข้าไปเราเห็นตามความเป็นจริงมันก็จะไม่สงสัย ที่มันไม่สงสัยเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะมันเข้าใจ เพราะมันมีการระลึกที่ถูกต้อง มันเห็นตามความถูกต้อง เห็นตามคำสอนเนี่ย เห็นตามความเป็นจริง มันก็ไม่สงสัย คือมันไม่คิดเกินอยู่ มันไม่คิดมาก ไอ้คนที่สงสัยไม่จบเนี่ย มีวิจิกิจฉาเนี่ย สงสัยนู่นสงสัยนี่นะ เพราะมันคิดมากไป อืม แล้วนี่หลักของการปฏิบัติเนี่ย การเจริญวิปัสสนาเนี่ย ให้เรารู้เท่าทันความคิด อืม เราไม่ห้ามนะ มันจะคิดแต่เรารู้ว่าเราคิดนะ ถ้าเราคิดเนี่ย เรารู้ว่าเรากำลังคิดอย่างนี้ ก็เรากำลังมองผู้อื่น ให้เรารู้ เราไม่ห้ามการมองการได้ยินการสัมผัสนะ แต่เราให้เราตาม เข้าไปรู้ นี่คือหลักของวิปัสสนา คือตามเห็นอาการที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริง เราไม่ห้ามตรงที่กระทบนึง อะไรที่สัมผัส มีการสัมผัสภายนอกภายในเกิดขึ้นมานะ ไอ้สิ่งที่ภายในโผล่ขึ้นมานั่นก็เป็นสัมผัสอดีตสัญญาเก่าๆ ทุกคนที่โยมบอกว่า เราเห็นเห็นคนอื่นไปสู่ความตายนะ น้อมเข้ามาสอนใจตนเอง และเราจะไปสู่ความตายนะ เราจะทำยังไงดี เราจะรักษาจิตใจตรงนี้ยังไงดี เราจะหาธรรมะข้อไหนมาปฏิบัติให้กับใจเราดี จะหาธรรมเครื่องไหนที่มาอยู่กับใจของเราดี อืม ก็อยู่ที่ตัวเราของโยมนะ อืม แต่มาก็ให้ ความคิดความเข้าใจในการปฏิบัติ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สอบถามได้มา ถือว่า เป็นการอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ